จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้มีผลกระทบต่อการศึกษาทุกระดับ โดยเฉพาะโอกาสในการเรียนรู้ของเด็กที่อยู่ในวัยเรียน ทั้งทางด้านพฤติกรรม อารมณ์ สังคม สติปัญญา ผู้เรียนเกิดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss เป็นอย่างมาก สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้ตระหนักถึงผลกระทบต่อการศึกษาดังกล่าว และต้องการพัฒนาให้เด็กนักเรียน นักศึกษา มีความพร้อมทั้งกายใจและสติปัญญา พร้อมรองรับการพัฒนาของช่วงวัย โดยช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนการแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ การอ่านออกเขียนได้ รวมถึงการพัฒนาทางอารมณ์ สังคม คุณธรรม จริยธรรม และการดูแลปกป้อง คุ้มครอง ความปลอดภัย ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ จึงได้กำหนดจัดโครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท. เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ระหว่างสถานศึกษา ครู ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยสนับสนุนในการพัฒนาเด็กที่อยู่ในวัยเรียน ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โดยมอบให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดดำเนินการรับสมัครผู้ที่มีจิตอาสา เสียสละ และมีความพร้อมที่จะช่วยงานด้านการศึกษา ครูสอนอาชีพ และพัฒนาทักษะวิชาชีพ อาชีพเสริม ในพื้นที่จังหวัดที่เป็นข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกษียณอายุราชการ ที่มีประสบการณ์ด้านจัดการเรียนการสอน และเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน.หรือเป็นผู้ผ่านการฝึกอบรมด้านอาสาสมัครจากหน่วยงานอื่น จังหวัดละ 50 คน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครนายก ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ 1. รับสมัครอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท. ซึ่งมีผู้สมัครเพื่อช่วยเหลือในการพัฒนาด้านการศึกษาจังหวัดนครนายกจำนวน 55 คน 2. แต่งตั้งคณะทำงานโครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ อสสท. โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก สถานศึกษาและภาคีเครือข่ายทางการศึกษาในจังหวัดนครนายก ร่วมกันวางแผนกำหนดแนวทางในการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ ซึ่งจากการประชุมดังกล่าว ได้ข้อสรุปว่าจังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดนำร่อง โครงการพัฒนาการพูด อ่าน และเขียนของสภากาชาดไทย ประกอบกับเพื่อเป็นการสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และลดปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ จึงกำหนดเป้าหมายให้อาสาสมัคร อสสท ลงพื้นที่ช่วยเหลือนักเรียนที่มีภาวะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ของโรงเรียนในโครงการพระราชดำริจำนวน 20 โรงเรียน รวมนักเรียน 110 คน 3. ประชุมอาสาสมัคร อสสท ร่วมกับคณะทำงานและผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนในโครงการพระราชดำริทั้ง 20 โรงเรียน โดยให้อาสาสมัคร อสสท เลือกสถานศึกษาที่จะลงปฏิบัติหน้าที่ โดยเป็นความสมัครใจและความพร้อมของอาสาสมัคร อสสท เป็นสำคัญ รวมทั้งมีการจัดทำปฏิทินการสอน 4. อาสาสมัคร อสสท เริ่มปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามปฏิทินที่กำหนดที่อาสาสมัครได้ประสงค์ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2566 และสิ้นสุดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 โดยอาสาสมัคร อสสท ปฏิบัติหน้าที่การช่วยเหลืองานด้านการสอนให้กับนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ และอ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง ด้วยความเสียสละ ทุ่มเท และเต็มใจปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทที่ได้รับอย่างเต็มความสามารถ ให้ความรู้กับนักเรียนเปรียบเสมือนเป็นบุตรหลานของตนเอง โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย และไม่ได้นึกถึงค่าตอบแทนแต่อย่างใด 5. ผู้บริหารและคณะทำงานได้ลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจและอำนวยความสะดวกแก่อาสาสมัคร อสสท และประเมินพัฒนาการของนักเรียนดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการอาสาสมัคร อสสท เป็นไปตามวัตถุประสงค์ แนวทาง และประเมินพัฒนาการของนักเรียนในภาพรวม สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครนายก จึงได้จัดกิจกรรมในรูปแบบ Day Camp เป็นฐานการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้ฝึกทักษะ การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยได้รับความร่วมมือในการจัดฐานกิจกรรม จากอาสาสมัคร อสสท และหน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดนครนายก ดังพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงตรัสไว้ว่า การเรียนภาษาไทยในระดับประถมศึกษาเป็นการเรียนขั้นต้นเพื่อวางรากฐานการศึกษาไม่เฉพาะความรู้ทางด้านภาษาไทย แต่เป็นรากฐานการศึกษาความรู้วิชาอื่นๆ เป็นรากฐานการคิด การรับคุณธรรม จริยธรรม การรู้จักระเบียบวินัย และกฎเกณฑ์ของสังคม ตลอดจนการปลูกฝังวัฒนธรรม และความเป็นไทยด้วย สำหรับคนไทย ภาษาไทยจึงเป็นภาษาที่สำคัญมากที่สุด การเรียนระดับประถมศึกษา หากเรียนได้ถูกต้อง แม่นยำแล้ว ผู้เรียนจะสามารถยึดถือตลอดไป ทำให้ใช้ภาษาได้ถูกต้องในการอ่าน การเขียน และการใช้บริบทตามสังคม ตื่นเถิดชาวไทยอย่าได้ช้า ฟื้นฟูภาษาสมสมัย